สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าก็จะพามาสร้างความมั่งคั่งเหมือนเดิมนะคะ คือทำยังไงให้เหรียญของเรางอกเงยนะคะ โดยที่เรา ไม่ต้องลงทุนซื้อเพิ่มนะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ในการสร้างความมั่งคั่งของเรานะคะ ป้าก็จะพามาจับมือทำนะ ครั้งนี้ป้าจะพามาทำ DeFi Staking ค่ะ DeFi Staking คืออะไรก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ป้าได้ทำการอธิบายไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีคลิปให้ย้อนกลับไปดูนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทำในพอร์ตจริงนะคะ ชีวิตจริงเลยนะคะ ในการลงทุนค่ะ เริ่มต้นเข้ามาที่หน้าจอหลักของแอป Binance นะคะ แล้วกดไปที่ More ค่ะ เลื่อนหาคำว่า Staking ค่ะ นี่ค่ะเจอแล้วค่ะ กดเลยค่ะ จากนั้นมองไปที่เมนูด้านบนนะคะ จะมีคำว่า DeFi Staking ค่ะ ถ้าไม่เห็นนะคะ ให้กดคลิปเต็มจอก่อนนะคะ กด DeFi Staking ค่ะ ก็จะมี <coughs> คำเตือนนะคะ เกี่ยวกับความเสี่ยงก็อ่านให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนระยะเวลาเป็น flexible deposit นะคะ คือเราสามารถที่จะกดถอนได้ตลอดเวลาไม่มีผลต่อ ดอกเบี้ยที่เราได้รับไปแล้วนะคะ เพราะเป็น flexible deposit นะคะ แต่ DeFi Staking จะมี ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะถอนด่วนไม่ได้นะคะ ก็คือเวลาถอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 วันนะคะ 2 วันถึง 3 วันนะคะ เหรียญถึงจะเข้าไปในกระเป๋า Spot Wallet นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องบริหารการเงินของเราให้ดีนะคะสำหรับเหรียญที่จะเอามาทำ DeFi Staking นี่ต้องเป็นเหรียญที่ เย็นนะคะ คือไม่ได้รีบจะเอาไปใช้อะไร แล้วก็รอระยะเวลาการถอนได้ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะคะ เอาละค่ะ มีเหรียญอะไรบ้างเราก็ไปไล่ดูก่อนนะคะ มี BNB ค่ะ ได้รับดอกเบี้ย 5.23% ต่อปี USDT 4.79% ต่อปี BUSD 2.89% ต่อปี USDC 2.79% ต่อปี SXP 5.45% ต่อปี Link 2.39% ต่อปี Ethereum 1.73% ต่อปี XVS 7.12% ต่อปี Heart 10% ต่อปี DAI 8.79% ต่อปี BTC 2.12% ต่อปีนะคะ อันที่เป็นสีเทาเขียนคำว่าตรวจสอบนี้ก็คือ ไม่สามารถที่จะลง DeFi Staking ได้นะคะ เพราะว่ามันเต็มแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะหมดการ คือปิดรับไปแล้วนะคะ แต่ก็ให้มาดูเรื่อยๆนะคะ ดูทุกวันนะคะ ถ้าเขาเปิดเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะลงได้นะคะ เอาละค่ะ เหรียญแรกที่ป้าจะพาทำ DeFi Staking ก็คือ BNB ค่ะ กด Stake ตอนนี้นะคะ แล้วก็กดสูงสุด ถ้าใครที่ต้องการระบุจำนวน BNB ที่จะลงใน DeFi Staking ก็ใช้วิธีพิมพ์เอาได้นะคะ แต่ป้ามีไม่เยอะอะค่ะ ป้าก็จะกดสูงสุดเลยนะคะ กดฉันได้อ่านและยอมรับกดยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จสิ้น การทำ DeFi Staking ไป 1 เหรียญแล้วนะคะ กลับไปที่ DeFi Staking นะคะ เพื่อไปทำเหรียญอื่นต่อนะ ก็ USDT นะคะ เราก็กด Stake ตอนนี้นะ กดสูงสุดนะคะ ถ้ามันขึ้นเป็นตัวหนังสือสีดำอย่างเงี้ยก็คือแปลว่าอยู่จำนวนเหรียญเนี่ยอยู่ในขั้นต่ำที่จะลงได้นะคะ สามารถที่จะทำ DeFi Staking ได้นะคะ ก็กดฉันได้อ่านและยอมรับนะคะ กดยืนยันค่ะ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งเหรียญนะคะสำหรับการ DeFi Staking เหรียญ USDT เราก็ไล่ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบตามจำนวนชนิดเหรียญที่เราต้องการที่จะลงทุนใน DeFi Staking นะคะ เหมือนเดิมนะคะ BUSD อันนี้ขึ้นตัวหนังสือสีแดงนะคะ เขียนว่ามีจำนวนที่ล็อกขั้นต่ำไม่เพียงพอก็ต้องรอไปก่อนนะคะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนถึงจะล็อกได้นะคะไล่ไปนะคะ USDC ไม่มีนะคะ ป้าไม่มีเหรียญ SXP เต็มแล้วนะคะ Link เต็มแล้ว ETH เต็มแล้ว มี XVS นะคะ ได้ดอกเยอะด้วย 7.12% กด Stake ตอนนี้ค่ะ กดสูงสุดนะคะ กดฉันได้อ่านและยอมรับแล้วก็กดยืนยันค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทำ DeFi Staking แล้วนะคะ ก็ในวันนี้ป้าก็จะทำประมาณนี้นะคะสำหรับ DeFi Staking นะคะ อย่าลืมนะคะทาง Binance เองเขาบอกว่าโครงการนี้เขาเป็นแค่สะพานหรือทางผ่านนะคะเพื่อที่จะไปทำ staking เท่านั้นนะคะ เขาไม่ได้รับผิดชอบใด ๆ ในเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าในการที่จะค้ำประกันเหรียญที่นำไป DeFi Staking นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะทำ DeFi Staking ต้องเข้าใจความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็บริหารให้อยู่ในความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับที่จะสูญเสียได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัญชี Binance นะคะ หรือว่ายังไม่มีบัญชีกระดานเทรดใด ๆ ก็ดูลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นลิงก์ที่ได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไม่ใช่scam หรือว่าสแปมนะคะ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ